สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิว iPhone SE ปี 2020 บวก unboxing นิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นการแกะกล่องที่กล่องโดนแกะมาแล้วนะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นกล่องของ iPhone SE รุ่นปี 2020 นะ อันนี้เป็นปีล่าสุด เปิดมาปุ๊บมันก็จะเจอกับอันนี้มันจะเป็นซองกระดาษก็จะใส่พวกวิธีการใช้สรรพคุณต่างๆ แล้วก็จะมีไอตัวนี้ไอตัวที่มันเอาไว้ถอดซิมออกมา แล้วก็มีสติกเกอร์ของ Apple ด้วยมี 2 อัน แล้วก็ต่อมาที่เราจะเจอก็คือเป็นตัวเครื่อง อันนี้คือการใส่เคสมาแล้วเนาะ เป็น iPhone นะครับ อันนี้การเลือกเป็นสีขาว iPhone SE สีขาว ถัดมาก็จะเจอกับตัวชาร์จ แล้วก็เป็นหูฟัง ซึ่งหูฟังอ่ะก้านถอดเก็บไว้ที่บ้านแล้ว ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆอ่ะหูฟังมันจะใส่เป็นแบบเป็นพลาสติกใช่ปะล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบรณรงค์เกี่ยวกับการรักโลกอะไรเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระดาษแทน แล้วก็หูฟังอ่ะไอตัวเสียบหูฟังอ่ะมันจะเป็นหัวตัวเดียวกับสายชาร์จเลย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสายชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จปกติยาว 1 เมตร ก็หมดแล้วประมาณนี้ในกล่อง
ถึง 1 เมตรเหรอแก
1 เมตรพอดีปกติสายชาร์จ 1 เมตรใช่ปกติสายชาร์จ
เอาจริงเหรอ ก็ยาวนะนั่นน่ะ
ยาว 1 เมตร มันเหมือนจะสั้นใช่ไหม
เออเราคิดว่ามันสั้น
ก็เดี๋ยวก้านจะไม่พูดถึงเทคโนโลยีแบบลงลึกขนาดนั้น เพราะว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรละเอียดขนาดนั้น กลัวว่าจะพูดผิดพลาดอะไรตรงไหนไปเนาะสำหรับ iPhone SE ตัวนี้เป็น SE รุ่นใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ราคาแบบถูกที่สุดในบรรดา iPhone นะตอนนี้แล้ว ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 15,000 บาท ก็สำหรับ iPhone SE 2020 ที่การซื้อมานะครับ ก็จะเป็น iPhone SE สีขาว หน่วยความจำ 128 กิก ราคา 16,900 บาท สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่าการใช้ iPhone SE รุ่นเก่าใช่ป่ะรุ่นแรกอะก็มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อม แล้วก็พอใช้ไปนานๆรู้สึกว่าจอมันค่อนข้างที่จะเล็กไปแล้วนิดนึงก็เลยอยากเปลี่ยนเป็น iPhone ที่แบบจอใหญ่กว่าเดิมหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของกล้องมันก็ นั่นแหละตามเทคโนโลยีนะมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าเดี๋ยวนี้แล้วอะไรเงี้ยสำหรับการซื้อครั้งเนี้ยก้านก็มีตัวแบบเปรียบเทียบอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นที่ก้านแบบสนใจนะก็จะมี iPhone SE ตัวนี้แหละ แล้วก็มี iPhone 11 จริงๆก็คิดไว้ในหัวว่าหรือจะรอ 12 ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่าง 11 ที่ออกมาแล้วกับ SE ตอนเนี้ยราคามันค่อนข้างต่างกันประมาณ 5,000 บาทไอ้ส่วนต่าง 5,000 บาทอะเราซื้อ iPhone SE แล้วก็เอาส่วนต่างนั้นอะไปซื้อพวกอุปกรณ์เสริม หรือไม่ก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะก้านอะไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์เยอะขนาดนั้น ปกติก็จะเล่นแค่ IG เล่น LINE เล่นเฟซอะไรทั่วไปอ่ะไม่ได้แบบใช้งานโทรศัพท์หนักๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าเป็น iPhone SE ก็คงจะพอแล้ว ตอนที่ก้านไปซื้อก้านไปซื้อที่เมกะบางนา แล้วก็ไปเดินอยู่หลายร้าน หลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ร้านก็คือร้าน True กับร้าน iStudio ของที่สาขานั้น แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ก้านไปดูก็คือจะเป็นราคาเครื่องเปล่าอย่างเดียวนะ ไม่ผูกโปรไม่อะไรเลย ก็อย่างที่ร้าน True ที่ไปดูเขามีโปรโมชั่นว่าถ้าสมมติว่าซื้อเครื่องเปล่าแถมซิมเติมเงินให้ แล้วก็ลดราคาค่าเครื่องให้ 500 บาท อันนี้ในกรณีที่ซื้อเครื่องเปล่านะทุกคน ส่วน iStudio เป็นราคาปกติก็คือ 14,900 ที่ 64 กิก แล้วก็จะสามารถผ่อนได้ 0% 24 เดือน แล้วก็จะให้ Apple TV ดูได้ฟรี 1 ปี ก็ประมาณนี้ครับ ก้านก็เลยเลือกซื้อของร้าน True เพราะว่ามันได้ส่วนลด 500 บาทเนาะ เพราะว่าก้านก็ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตด้วย ก็คือ จ่ายทีเดียวจบ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับ iPhone ตัวนี้ให้ฟังนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ แบตมันอะจะเทียบเท่ากับ iPhone 8 เลย แล้วก็จอขนาด 4.7 นิ้วจะเท่ากับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ส่วนเคสอะก็สามารถใส่ของ iPhone 7 กับ 8 ได้เหมือนกันนี่ เทียบให้ดู อันนี้คือ iPhone 7 อันนี้คือ iPhone SE นะ ก็เดี๋ยวจะมาเทียบดีไซน์ให้ดูนะครับสำหรับ iPhone 7 และก็ iPhone SE 2020 อันนี้คือข้างหลังเห็นว่าทุกคนมันจะมีความต่างอยู่ก็คือเป็นโลโก้ของ Apple ที่อยู่ตรงกลางกับอยู่ด้านบนมันจะต่างกัน แล้วก็ไอ้ตรงลายน้ำข้างล่างเห็นไหมว่ามันจะไม่มี ส่วนข้างหน้าก็จะเหมือนกันมากทุกคนเหมือนกันแทบจะ 100% เลย ตัวเนี้ยมันจะไม่มี Face ID นะ แต่จะเป็นแบบสแกนนิ้วแทน เวลาถ่ายรูปก็จะไม่มี Night Mode ก็คือโหมดถ่ายตอนกลางคืน ตัวเนี้ยจะไม่มี แล้วตัวเนี้ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K ที่ 60 เฟรมเลยทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างอัปเกรดขึ้นมาเยอะมาก แต่ว่าจะบอกว่าไอไฟล์ที่มันเป็น 1080 อะมันสามารถเลือกระดับความคมชัดได้ด้วยนะ คือมันเจ๋งตรงนี้แหละ แต่ขอเตือนอีกนิดเดียวว่า สมมติว่าเวลาทุกคนจะปลดล็อกเครื่องใช่ปะปลดล็อกแล้วจะถ่ายวิดีโอแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยที่มันปัดไปทางเนี้ยมันจะเป็นวิดีโอที่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ถ้าอยากได้วิดีโอชัดอะทุกคนต้องปลดล็อกเครื่องก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปในโหมดกล้องถ่ายรูป มันจะได้วิดีโอที่ชัดกว่าแบบสไลด์ขึ้นมา
จริงเหรอรู้ได้ไง
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นโหมดแบบรวดเร็วโหมดแบบ fast ก็คือแบบปุ๊บแต่มันจะได้วิดีโอที่ความคมชัดไม่ชัดเท่าไหร่
อันนี้ชัวร์ป่ะเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่จริงคนด่าเลย
ชัวร์ ข้อมูลมา อันนี้ข้อมูลมาเลยใช่
เอาเหรอ
ก็ตัวนี้นะครับ มันจะมีความจุทั้งหมด 3 ระดับก็คือ 64 กิก 128 กิก แล้วก็ 256 กิก แล้วก็มันมีทั้งหมด 3 สีทุกคนก็คือมีสีดำ สีขาวงี้ แล้วก็จะมีสีแดงอีกรุ่นหนึ่ง สีแดงนี้เขาก็จะเหมือนกับช่วยสมทบทุนในการแบบไปบริจาคช่วยโควิดอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14,900 ก็จะเป็นตัว 64 กิกเนาะ ตัวเริ่มต้นเลยสำหรับก้านคิดว่าถ้าสมมติว่าอย่างผู้ใช้ทั่วไปที่แบบไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายเนาะ แค่เล่นเฟซเล่นไลน์อะไรเงี้ยก็ใช้แค่ 64 พอแล้ว แต่อย่างก้านเลือก 128 มาเพราะว่าก้านต้องแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยอะไรเงี้ยอัพลงนู่นนี่ก็เลยอาจจะเลือกแบบเยอะๆมาก่อน เพื่อที่จะใช้ได้นานๆเลยอะไรเงี้ยโอเค ทุกคนหลังจากที่ก้านไปอ่าน DM มาใช่ปะก้านก็รู้สึกว่ามีคนเขาสนใจเรื่องกล้องของ iPhone SE ตัวเนี้ยเป็นอย่างมากว่าแบบเอ้ยกล้องมันจะดีหรือเปล่ามันจะชัดแค่ไหน วันนี้ก้านก็เลยเอา iPhone ทั้ง 4 ตัวมาทดลองให้ดูกันว่ากล้องไหนมันชัดเป็นยังไงบ้าง ก็จะมี iPhone 5 อันนี้ของมิ้นท์แล้วก็จะมี iPhone SE รุ่นแรก แล้วก็จะมี iPhone SE รุ่น 2020 รุ่นล่าสุด แล้วก็จะมี iPhone 7 ของเมย์ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า iPhone แต่ละรุ่นน่ะมันถ่ายรูปเป็นยังไง พวกสีพวกความคมชัดต่างๆ มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็ทุกคนลองเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะว่าแบบชอบ iPhone รุ่นไหน ก็ตอนที่ก้านไปซื้อใช่ปะก้านก็ไปเปรียบเทียบแล้วเว้ยกล้องระหว่าง iPhone 11 แล้วก็ iPhone SE เนี่ยคือแบบถืออย่างนี้เลยเทียบเปิดกล้องคู่กันไปเลย คือ iPhone 11 มันจะรู้สึกว่ากล้องมันจะติดเหลืองกว่า iPhone SE นิดนึง iPhone SE มันจะอยู่ระหว่างเหลืองกับชมพูหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน มันก็จะประมาณนี้แหละ มันจะสมจริงกว่า แล้วก็รู้สึกเรียวกว่าหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอันนี้แหละถือว่าตอบโจทย์ ก็สำหรับใครที่สนใจจะซื้อ iPhone SE รุ่นปีนี้นะ 2020 อ่ะ ก็ จริงๆก็คือแนะนำรุ่นนี้แหละที่แนะนำเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูช่องก้านใช่ป่ะก็จะเป็นแนวออกแนวแบบเด็กที่ยังเรียนมหาลัยอยู่หรือมัธยมอยู่อะไรประมาณนี้ซึ่งก้านก็แนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากเราสามารถซื้อได้แล้วก็พวกเวลาแบบว่ามันมีงานพวกงานมือถืองานอะไรอย่างเงี้ยมันชอบมีโปรโมชั่นเยอะก็ลองไปดูได้ครับคือปกติแล้วบางคนก็จะจ่ายเป็นแบบเขาเรียกว่าผูกโปรเนาะมันก็จะมีโปรโมชั่นแต่ละค่ายที่มันต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปศึกษากันดูอีกทีก็ได้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการมารีวิวคร่าวๆเลยนะสำหรับการซื้อ iPhone SE อะไรเงี้ยการตัดสินใจซื้อว่าแบบเผื่อบางคนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากซื้อ iPhone รุ่นไหนดีหรือว่ารุ่นไหนที่แบบเหมาะกับเราอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยตัดสินใจได้นะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย